ยงคืน นภา บทบัง กำลังมน
พี่ไผ่คะ ทำไมพี่ทำกับน้องอย่างนี้ ทิ้งน้องผีเสื้อมาอย่างนี้ได้ยังไง จำวันที่เราเคยรักกัน เราเคยสร้างความฝันด้วยกันพี่ลืมแล้วเหรอคะ
น้องยักษ์ พี่กับน้องเรามันคนละชาติพันธุ์กัน เรามันคนละสปีชีส์ เราอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก ที่สำคัญนะพี่คิดถึงเสด็จพ่อและเสด็จแม่พี่จะกลับไปหาท่านทั้งสอง และเมื่อเจอท่านทั้งสองแล้วพี่สัญญานะว่าพี่จะกลับมาหาน้อง
ก็ น้องไม่เชื่อพี่หรอก ขนาดพี่ยังเคยหลอกให้น้องไปจำศีลตั้งเจ็ดวันเพื่อที่พี่จะได้แอบหนีมาใช่ไหมล่ะ
พี่ไม่ได้โกหกนะน้องยักษ์พี่น่ะหวังดีกับน้องจริงๆพี่อยากให้น้องสร้างบุญกุศลบ้างชาติหน้าเกิดมาจะได้ไม่ต้องตัวดำเป็นผู้หญิงมีหนวดเคราแล้วก็ตัวเหม็นอย่างนี้
เชื่อดาดีเถอะหมามีถ้าข้าได้พบเสด็จปู่เสด็จย่าแล้ว ก็จะพาดาดีกลับมาหาหมามี
ข้าไม่เชื่อ ทั้งสองพ่อลูกนั่นแหละ รู้ไหมเพราะความรักที่น้องมีต่อพี่ไผ่ ทำให้น้องต้องทุ่มเททำทุกอย่าง พี่บอกให้น้องไปจำศีลตั้งเจ็ดวันน้องก็ไป แต่ไปแค่สามวันนะอีกสี่วันน้องบินไปเกาหลีทำศัลยกรรมมา ที่น้องต้องมีหนวดมีเคราแบบเนี้ยก็เพราะเกิดจากเอฟเฟกต์ของยา หมอบอกว่าอีกสองสัปดาห์จะหายดี พี่รู้ไหม ขนาดเงินเก็บที่น้องมีทั้งหมดน้องยังยอมเสียไปเพื่อพี่ไผ่อ่ะ
เออ เออ โอ้เออเอ้ยพวกเองมาช่วยข้าหน่อยแล้วเออ เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยอ้าวหัวออกแล้วอ้าว อ้าว โอ้เฮ้ยทำข้าดีๆนะโอ้ย
โอ้ย
เอ้ยพวกเองนี่มาพยุงข้าอีก
เกลียดอีฤาษีนี่จริงๆเลย เอาเอา
เออ เออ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 มาไปทาข้าด้วยเออ
ช้ามึงไม่ต้องมาก็ได้นะ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เห็นไหมว่าเจ้า ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็น พยายามปรับปรุงแต่งตนเองทั้งแปลงกายหลอกเขาทั้งทำศัลยกรรม แล้วเจ้า ยื้อเขาไว้ได้ไหม ยอมรับ ความจริง แล้วเจ้าก็กลับไปบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้นจากความทุกข์เถิด
หุบปากอีฤาษีมึงยืนเนี่ยมึงยังยืนไม่ไหวเลยจะมาด่ากูเหรอนะ สอนอยู่ได้ขนาดพ่อแม่ข้าสอนข้ายังไม่เคยจะฟังเลยจะมาฟังอะไรกับโยคีแก่ๆทำมาพูดดีเมื่อวานน่ะฉันยังเห็นแกถอดชุดหนังเสือแล้วใส่สายเดี่ยวมุดากันทีเออยู่เลย
ว้าย จะบ้าละหกหาวจริง
สามหาวก็พอมั้งท่าน มากกว่านี้คงจะง่วง คนดูก็จะหลับหมดแล้ว
แม่เจ้านางผีเสื้อมันก้าวร้าวข้าเกินไปแล้วบาปจะติดตัวมันเอาเอาข้ากลับไปนั่งหน่อยทนไม่ไหว เออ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 
หมามีหยุดเถอะ ลูกไม่อยากให้หมามีบาปไปมากกว่านี้เลย
อย่ามาพูดว่าข้าบาป ใครบาปกันแน่ โยคีเนี่ยมันแยกผัวเมียข้าออกจากกันส่วนอีนางเงือกก็ให้ท่าสามีข้านึกว่ามันหุ่นดีขาวอวบเช่นกระเด็นนั่นใช่ไหมถึงได้กล้าแย่งผัวข้าเนี่ยฮะ
ผมมากไปแล้วนะน้องยักษ์จะก้าวร้าวทุกคนกันไปแล้ว ข้าเลือกนางน่ะเพราะว่าข้าว่ายน้ำไม่เป็น เวลาไปไหนอ่ะจะได้อาศัยขี่หลังนางไงเล่าและที่สำคัญน่ะนางเงือกกำลังดังอยู่เราไม่เคยดูละครแล้วรักนี้หัวใจมีครีบไงเล่าตอนนี้กำลังดังนะ พี่ก็อยากออกทีวีบ้างเหมือนกัน
เฮ้ย ดูพระอภัยมณีเราจะบ้าดารามากไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็เป็นเรื่องปกติเขาพระเอกเรามันแค่ทหารขนาดชุดยังด้อยกว่าเลยดูชุดพระอภัยมณีสิดูแต่งก็เต็มยศของเราอะให้ใส่ชุดรอดอเอาง่ายๆเขาไว้
ชีซ่า หยุดด่านินทาพี่พระในวันนี้ของฉันได้แล้ว ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย พี่ไผ่ กลับมาอยู่กับน้องอยู่นี้ถ้าพี่ไม่มาน้องจะให้ลูกสมุนทั้งหมดถล่มเกาะแก้วพิศวาสนี่หมดเลย
อีคุณนางยักษ์เธอนี่มันโง่จริงๆเขาเรียกว่าเกาะแก้วพิสดารขอย้ำนะเกาะแก้วพิสดารอย่างโง่โง่อย่างนี้ไงโดนเขาหลอกแถมโดนทิ้งอีกต่างหากพี่ไผ่ก็ถึงเบื่อเธอ
ไอ้ อีเหงือกอีเหงือกอีพยูนเงียบปากไปเลยปะ
หยุดนะหยุดว่าฉันได้แล้วถ้าไม่หยุดก็คุณครูอังคณาแน่ เงือกอย่างไม่ใช่พยูนแยกไม่ออกเหรอพยูนต้องตัวใหญ่ๆอ้วนๆตอนตัวตื้นๆพุงใหญ่เขาออกจะหุ่นดีเชฟปะ
แต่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 
จริงจังน้องเงือกอ๋อหุ่นเป๊ะมากเลยอัมพัชราภายังแพ้
ทนไม่ไหวแล้วนะ สมุนจัดหนักจัดการมันถล่มมัน
ไม่นะน้องยักษ์ หยุด ถ้าน้องไม่หยุดแล้วก็พี่คงต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วนะ หาว่าพี่ใจร้ายแล้วกัน
ดาดีอย่าทำหมามีเลย
ไม่ได้ แม่เจ้าน่ะระรานทำร้ายผู้อื่นพ่อจะต้องระงับระงับเรื่องราวทั้งหมด
ไปบอกก๊อตเปิดได้แล้ว
อย่าอย่าทำอะไร ดาดีอย่า
เปิดไม่
ไม่ต้อง
ดาดี
เปิดอ่ะ
มาง้อข้าเลยแม่เจ้าทำเกินไปแล้ว
อย่านะ
อันนี้รถ
จะทำไงได้ล่ะข้าไล่แม่เจ้ากลับแล้วแม่เจ้าไม่ยอมกลับนี่
เอาสิพี่ไผ่เอาเลย
เปิดดิ
ไม่ต้องบอกหรอกพี่จะทำอยู่แล้ว
จัดการมันเลย
ได้พี่อยากท่านโยคี
ให้มันรอด
เอ้ามันไม่เปิดสักทีอะ
การเลยพี่พาย
แม่หนู
เปิดปีอ่ะ
ออกก็สวยทำเลย
เอาดิเอาเลยมาสิกูไม่กลัวมึงหรอกมา
เอา
น้องคิดว่าพี่ไม่กล้าทำน้องหรือไง
ไปดูดิ
ไม่สวยที่ฉันไม่ได้อยาก
มามาแน่จริงมาเลยไม่เห็นเปิดในเทปเหรอ
เก็บปากแน่
มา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 เร็ว
เลิกเถียงกันได้แล้ว
อย่าไปกลัวมันนะ เล่นมันเล
ไอ้ใหญ่เสียงปี
ย
มันพูดไปตั้งนานแล้ว
ปี
เอาแล้วนะ
แล้วทรงเป่า ปี แก้ว แก้วเสียง กอดจำเนียงองค์วิเศษวิเศษไว้ พวงโยธี ปีศาจทำงาน ให้เสียงสาบ ดัง สาบความรู้ใจ แต่ นั่งโง่ ลงหมอบ ส่วนตก สลบสลาย พอเสียงอี ที่ หายไป ขาดใจ ยัง วายชีวา
มานี่ ของลูก ชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดเป็นแม่ลูกกันอีกครั้ง และขอให้ท่านหมดบาปไปในชาตินี้ ขอให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่น ลูกขอเกิดเป็นลูกท่านทุกชาติไป
ลูกขุนสมุทรที่รักเอ๋ย นี่แหละชีวิตของมนุษย์เรา ไม่ว่าใครก็ต้องตายกันทั้งนั้น มีเกิดก็ต้องมีตาย เพราะฉะนั้นลูกต้องใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความดีและความถูกต้อง ถ้าลูกทำได้ ชีวิตก็จะมีแต่ความสุข สังคมก็จะสงบสุขตลอดไป นะจ๊ะ
ตาย
ลุกขึ้นเถิดลูก ไปดีเถอะนะน้องยักษ์
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่เป็นสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย